กินไอศครีมกันเสร็จแล้วนะคะ คนก็มามุงเยอะแล้วเราหนีดีกว่า ร้านที่จะ มาซื้อเสื้อผ้าก็อยู่ข้างๆกันนี่เอง
Choose and any.
ดูรอบนอกก่อน
100 rupees.
กางเกงหรือเสื้อเนี่ย ตัวละ100
चाहिए प्रिया? मोबाइल देते हैं, ये दे दो। हाँ ये दे दो, ले लो।
ข้างนอกจะขาย 50 รูปี 100 รูปีนะคะ ข้างใน 200 ขึ้นค่ะ อย่างตรงนี้ จะซื้อกางเกงให้ซิมรันนะคะ เป็นกางเกงใส่เล่นอยู่บ้าน ขายาวก็ได้ 3 ส่วนก็ได้ ตัวละ 200 รูปีนะคะ ก็คือ 80 บาท เดี๋ยวจะซื้อไปหลายตัวหน่อย มันก็ไม่เชิงว่าใส่อยู่บ้านได้นะคะ ก็ใส่ออกไปข้างนอก แถวใกล้ๆบ้านก็ได้น้องใส่ไซส์ L 26 นะคะ คนไม่อ้วนอ่ะเนาะ หาซื้อง่ายอยู่ คนขายก็แนะนำจัง เดี๋ยวเลือกเอง หยิบตัวนู้นตัวนี้มาให้ดู ขายเก่งจริงๆแม่หญิงให้หลานสาวถือกล้องให้นะคะ ร้อนใช้ได้เลยแหละ โน สีเหลืองไม่เอา เลอะเทอะแน่นอน พ่อบ้านรำคาญหนีไปแล้วค่ะ พอผู้หญิงซื้อของทีไรนะนางชอบหนีทุกที แล้วก็มาบอกว่า ซื้อไม่รู้จักต่อแพงก็บอกเวลาเขาซื้อเดินหนีทำไมล่ะ นางไม่ชอบช้อปปิ้ง แต่นางชอบต่อรอง แปลกเนาะ ชวนไปช้อปปิ้งนี่ไม่เอาเลยนะพ่อบ้านเนี่ย ไปซื้อเองเลยพอไปซื้อเองซื้อกลับมาอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่บอก เนี่ย แพงไปโดนเขาโกงมาแน่เลยบอกแหม เขาก็มีตาเนาะ ของมันควรจะราคาเท่าไหร่ก็ รู้ๆอยู่ กางเกงพวกนี้เป็นแบบ ผ้า เขาเรียกอะไรเดีย มันยืดได้อะค่ะ มันไม่ได้เป็น ผ้าไม่ยืด น้องจะใส่สบายอยู่ แล้วก็หนาพอสมควรไม่ใช่ยืดแบบบางๆเหมือนเลกกิ้นนะคะ จะหนาหน่อย เป็นแบบสุภาพ นี่ซื้อหลายตัวหยิบหลายตัวแล้วนะก็ยังจะแนะนำต่อไปอีก อ่ะพอแล้วไปคิดตังใส่ถุงดีกว่า ตัวละ200รูปีนะคะ ซื้อทั้งหมด6ตัวก็ 1,200 รูปี480 บาทค่ะไม่ถึง500ซื้อตั้งหลายตัว อีพ่อค้าไม่ลดให้อีกเลย บอกว่า200ฟิกซ์ เดี๋ยวเรียกพ่อบ้านมาจัดการซะนี่ เห็นเป็นร้านแบบนี้ไม่ใช่มีร้านเดียวนะคะ ล็อกหนึ่งก็ เป็นร้านหนึ่งแล้วถัดออกไปอีกเสาหนึ่งเห็นต้นเสาไหมคะ อันจะเป็นอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะคนละร้านกันเขาแค่อยู่ล็อกติดกันเท่านั้นเอง เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในอีกหน่อยนึง เสื้อก็จะเป็นแบบ เสื้อแฟชั่นสมัยใหม่ ซึ่ง พ่อบ้านคงไม่ยอมให้น้องใส่ มีลูกพี่ลูกน้องเขาซื้อเสื้อมาให้แบบ ผ่าไหล่อะ นิดนึงเห็นตรงหัวไหล่นิดเดียวเอง พ่อเห็นใส่ทีไรพ่อด่าทุกทีเลย รำคาญบอกเอาไปทิ้งไป ไม่ต้องใส่ละ เลยพยายามจะไม่ซื้อเสื้อผ้าแบบว่าที่มันโชว์นู่นนี่นั่น ขี้เกียจรำคาญพ่อด่า เนี่ย แบบเนี้ย ใส่ไม่ได้หรอก ดูอย่างเดียวพอ แทบจะไม่มีทางเดินเลยคน ทะลุออกมาอีกซอยหนึ่งแล้วนะคะ ออกจากร้านมาแล้วก็เดินกันต่อ แหมช้อปปิ้งท่ามกลางแดดร้อนนี่ ดูของไม่เท่าไหร่นะคะมาดูคน ถ้าคนเยอะนี่ แทบจะแย่งกันซื้อเลย พ่อค้าก็หัวหมุนไม่รู้จะขายใครดีแล้ว ที่นี่นะ คนมันชอบแซงคิว แม่หญิงด่ามาหลายคนละ ไปซื้อของ ที่ห้างอะไรอย่างงี้ก็ ยืนรอ แคชเชียร์จ่ายเงินใช่ไหม ปั๊บมาจากไหนไม่รู้เอาของยื่นมาวางตัดหน้าเคาน์เตอร์เราเฉยเลย แม่หญิงก็บอกเลยฉันมาก่อน ไม่ยอมค่ะ นิสัยไม่ดี เพราะฉะนั้นตลาดแบบนี้นะยิ่งกว่าแซงคิวอีกถ้าคนเยอะๆนะ คือว่าใครแซงได้แซงเลยคือไม่มีการรอใครที่เรียกความสนใจจากพ่อค้าได้ก่อนก็ได้ของไปก่อน ใครที่มัวแต่หงิมหงิมแย่งเขาไม่เป็นก็รอไป น้องแซมอยากได้ นาฬิกา แบบที่มันมีไฟส่องที่ผนังแล้วเป็นรูป เด็กเนาะก็อยากได้ของเล่นนะ
ये चाहिए देखो, क्या लगाओगे भैया?
150 फिक्स है भाई, प्रोजेक्टर है।
अरे
150 รูปีค่ะ มา60 บาท
कर लो, देख लो
จัดไปค่ะ
देख लो क्या जो भी करना है कर दो। अरे कुछ दुनिया में फिक्स नहीं होता है भाई।
หลานชายพยายามจะต่อรองนะคะ เขาไม่ลดให้ ความจริง 150 ก็ถูกแล้วค่ะ เพราะว่า แม่หญิงเคยซื้อให้น้องเมื่อปีก่อน 200 กว่ารูปีนะ ถ้าจำไม่ผิดแพงกว่านี้ เหมือนกันเดะเลย อ่ะ น้องแซมก็ได้นาฬิกาแล้ว เราหิวแล้ว ออกไปหาข้าวกินดีกว่า เดี๋ยวเดินออกจากตลาดไปกินที่ Haldiram นะคะ นี่ค่ะ ดาฮีบาล่า อันนี้เป็นติกกี้ชัตนี่นะคะ ไม่ใส่แกง ของพ่อบ้าน หลานสาวกินเป็นโชเล่บาทูเร่ค่ะ ของแม่หญิงเป็นรัสคาโชรี่นะคะ น้องแซมก็ อิดลี่อย่างเดียว แล้วก็แกงส้มอินเดียนะคะ ซามเบอร์ สังเกตว่า ถ้วยจานที่นี่จะเป็นกระดาษหมดเลยนะคะ ช้อนก็เป็นพลาสติก คือกินเสร็จแล้วทิ้งเลยนะคะ ไม่มีการเอาไปล้าง ดีเนาะไม่ต้องล้างชาม ชื่นใจจริงๆได้กินรัดคาโชรี ชอบมากเลย กินเสร็จแล้วเราก็จะ กลับบ้านเลยนะคะ เหนื่อยแล้ววันนี้ เดินมานานกว่า 2 ชั่วโมงได้ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ